ผสมอะไรนะคะ ไม่ผสมอะไร มะกอกดอง อร่อยมาก พี่ๆเพื่อนๆ อร่อยมาก ก็จะใส่แล้วก็จะแบ่งเอา กินคนละนิดละหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ กินคนละนิดละหน่อย ใช่ไหมคะ กินคนละนิดละหน่อย เช้าๆเราก็ไม่ค่อยกินเยอะ กินน้อยๆเอาค่ะ เช้าๆนะคะ ไม่ค่อยกินเยอะ กินอย่างละนิดละหน่อยก็พอ นี่ มะเขือเทศ ว่ามีดไม่คม รับนะ นี่ จะได้คมๆ ใช่ไหม จะได้คมๆเนาะ เห็นไหม พี่ๆเพื่อนๆ ก็จะได้ให้ดูข้างล่าง นี่ ดูข้างล่างเลย นี่ ป้าตรีทำอะไรมั่งนี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ มะเขือเทศ สวยงามมาก มะเขือเทศ มะเขือเทศจากสวนนะคะ มะเขือเทศปลอดสาร ฉ่ำมาก มะเขือเทศฉ่ำ เม็ดเขามีน้อยมากนะคะ พันธุ์นี้เขาเม็ดเขามีน้อยแต่อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มีแค่นี้เลยค่ะ มีฝั่งนี้แค่นี้ มีไม่เยอะ แต่เนื้อเขาฉ่ำมาก เพราะว่าเราปล่อยให้เขาสุกคาต้นแล้วก็เราก็เก็บมา เพราะว่า พอมา ป้าตรีปลูกเองนะคะ จากสวนของเรานะคะ มะเขือเทศจากสวนของเรา ถ้าเราชอบกินน่ะก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มะเขือเทศกินก็เหมือนผลไม้แหละค่ะ คล้ายๆผลไม้อะค่ะ ผลไม้ กินง่ายๆ มะเขือเทศนะมันเหมือนอะไรนะ เหมือนกับ ผลไม้บ้านเราอะ เพราะ ถ้าเราให้สุกคาต้น เขาจะอร่อยมาก ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะปลูกไว้ในสวนนะคะ ก็จะรู้ว่าความอร่อย มันอร่อยมากแค่ไหน มันจะดีมาก ดีสำหรับ สุขภาพนะคะ ต่อร่างกาย นี่ แล้วก็หั่นหัวราดิช นี่ เนื้อเขาจะขาวๆ แต่เขาจะ ขมนิดๆ แต่เขาอร่อยนะคะ ป้าตรีชอบกินมาก นี่ แบบนี้ ป้าตรีคนชอบกิน เป็นคนชอบกินค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็หัวลาดิส จะขาดไม่ได้เลย ยิ่งทำสลัดนะเพื่อนๆ ยิ่งทำสลัดยิ่งอร่อย เนื้อเขาขาวๆเขาไม่ฝ่อนะ เขาจะกรอบ เขาจะกรอบ เขาอร่อยนะคะ เขาอร่อย แต่ถ้าคนชอบก็ว่าอร่อยเนาะ พี่ๆเพื่อนๆ คนไม่ชอบก็ว่าไม่อร่อย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ป้าตี เดี๋ยวล้างอันนี้ก่อน วันนี้ป้าตีทำง่ายๆค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆ แต่ต้มไข่ 5 นาทีนะคะ ต้มไข่ 5 นาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ มาทำกับข้าวกันค่ะ ทำกับข้าวค่ะ ทำกับข้าวเนาะ ทำอาหารเช้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทำอาหารเช้าง่ายๆค่ะ นี่